สวัสดีครับพี่น้องนี่คือเกษตรพึ่งตนมาแล้วครับผมมาเบิ่งอ่าแพะฟาร์มนี่เนาะครับเนาะ พี่น้องแพะฟาร์มนี่ของเพื่อนนี่อยู่บ้านสวนป่าเนาะครับเนาะอ่าตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นเนาะครับเนาะ แพะสวนนี่
ครับผมวางจังที่เลยครับ
ประมาณอยู่ร้อยกว่าโตพี่น้องสวนนี่เพิ่นเฮ็ดแพะหลายครับผมคอกนี่แพะหลายครับผมมีแต่ตัวใหญ่ล้วนพี่น้อง ลองพาพี่น้องไปเบิ่งเด้อครับเด้อว่าเป็นจังไดครับผม
บริษัทชัยวัฒน์ ครับแบบไปแบบมา
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศคร่าวๆเนาะครับเนาะ นี่ครับผมบรรยากาศคร่าวๆ
นี่นี่บอกพ่อพันธุ์มันนี่
พี่มีจักตัวอยู่นี่ครับผม
อาจจะพูดกัน คร่าวๆเอาร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเนาะครับเนาะโอ้ร้อยยี่สิบตัวบ่ครับผม
ครับ
โอ้หลายด้วยเนี่ย
เพราะว่าตัวเล็กยังไม่ทันได้รวมเลย
ตัวเล็กบ่ได้รวมเลยบ่ครับผม
ครับบอตัวนั้น
มีสองคอกพี่น้องผมคอกไงผมก็มีครับผม
สามครับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่สี่ข้อครับ
หนึ่งสองสามคอกสี่คอกโอ้สี่คอกพี่น้องพี่มายืนนี่ก็ได้
ได้ครับ นี่คอกใหญ่ที่สุด
นี่คอกใหญ่ที่สุดบ่ครับผม
คอกใหญ่ ครับตัวนี้คอกใหญ่ครับ
อ๋อคอกใหญ่ที่สุดพี่น้อง
เนี่ยครับอันนี้คอกใหญ่
อื มอืม
อันนั้นคอกน้อย
อันนั้นคอกน้อย
ครับผมอันนี้คอก
อ๋ออันนี้คอกน้อย
อันนั้นคอกน้อยครับนั่นก็คอกน้อยซื้อมาใหม่อันนั้นก็คอก
ครับผม อ่า อ๋อ คอกน้อยคอกใหญ่เนาะครับผม
รองจากตัวนี้ ครับผม
อืม พี่ซื้อยังครับเนี่ย พี่ซื้อยังครับ
ฮะ ผมอ่ะ
อ่าครับผม
ผมสมบัติครับ
สมบัติพี่สมบัติเนาะ
ครับผม
มาดูแลเป็นบางครั้งเนาะครับเนาะ
ครับ
ดูแลให้อาจารย์บางครั้งเนาะ
ครับ
พอดีอาจารย์เพิ่นบ่ได้มาเนาะ
อาจารย์ไม่ได้มาครับอาจารย์เราไปตัดกฐินอยู่กับไอ้
อ่าบ่ได้มาครับผม อ๋อแล้ว อ๋อแล้วบัดตักกะทิกับลูกเนาะครับเนาะเฮาก็มาเห็นอยู่นี่หลายเฮาก็เลยมาถ่ายคร่าวๆครับผมผ่านมาพอดีกับหมู่เนาะว่าสิมาหาหมู่ครับผมพอดีก็เลยหมู่พามามาถ่ายแพะอยู่นี่ครับผม
ลูก ครับ
เออนั่นหลาย
นี่แหละ ออก
พื้นที่นี่เท่าใดน่ะพี่กว้างบ่พื้นที่พื้นที่สวนเพิ่นเนี่ย
อ่าผมไม่ได้ถามเพื่อนนะครับผมบ่อยู่เป็นหลักการ
อ๋อ บ่ได้รู้เป็นหลักการเนาะ
<laughs> เพราะว่าผมเดี๋ยวผมก็ได้ไป
<chuckles> เดี๋ยวก็ไปแล้วพอดี แวบไปแวบมาเนาะ
ครับ บ่ได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อ๋อ มีพันธุ์หยังแหน่พี่อยู่เนี่ยครับผมนี่
อันนี้ต้องถามอาจารย์ครับ
อ๋อต้องถามถามเนาะพี่น้อง
ถ้าอาจารย์อยู่จังสิรู้เรื่องเพราะว่าผมสิบ่รู้เรื่องหรอก
อ๋อ ครับผมเราบ่รู้เรื่องพันธุ์มันเนาะ
เจ้าของ
ครับ
เจ้าของเพิ่นบ่ได้อยู่
ต้อง ถามอาจารย์อาจารย์ที่ฮู้เบิดเลย
ครับ อาจารย์เพิ่นไปหาตักกฐินพี่น้องพุ่นพี่น้อง เข้าไปได้บ่พี่พี่
เข้าได้เลยครับเข้าตามสบายเลยบ่เป็นหยังครับ
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอีตัวน้อยมันนอนดีแท้โอ้
สีแดงสีแดงด้วย
สีแดง
ได้สีด้วย
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับผมนี่ผู้ใดอยากได้แพะเด้อครับเด้อมาฟาร์มนี่เด้อครับผมร้อยร้อยห้าสิบหกสิบตัวเนาะพี่เนาะประมาณนี้ล่ะรวมตัวน้อยพร้อมพี่น้องพุ่นน่ะโอ
ครับ ครับถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณ
้ พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นครับผมมีสี่คอกเนาะอยู่นี่เนาะ
ครับสี่ครับ
สี่คอกพี่น้องพุ่นน่ะครับผมการเลี้ยงก็แบบง่ายๆเลยพี่เนาะตักกะทิให้มันกินเนาะ
ครับ
ได้ได้ไล่ทุ่งบ่พี่
ฮะ
ได้เอาศพปล่อยมันออกยางข้างนอกบ่
บ่บ่ครับบ่เอาแบบนี้เลยมีแต่ของเพิ่นปล่อยออกไปกินอันนี้อันนี้เลี้ยง
โอ้ อ๋อมีแต่คอกอื่นเนาะ แต่คอกเรานี่ให้แต่กฐินเนาะ
แบบสะอาดสะอาดไปเลยอยู่นี่ครับบ่ได้ปล่อย
อ๋อ อีตัวนั้นมันมามึนแท้ <laughs> พี่น้อง <laughs> มันเฮ็ดอิหยัง <laughs> พี่น้องนี่ครับพี่น้องตัวน้อยก็หลายพี่น้องครับผมนี่ตัวน้อยก็ยังหลายเลยครับผมนี่เห็นบ่อืม
ตัวน้อยจังซี่ก็มีครับนี่ยังงามเลยนี่
นี่ บ่นี่
ครับกำลังน่าฮักก็มี
อันนี้อันนี้อันนี้
ย่างมาใกล้ๆเลย
อันนี้น่าจะเป็นลูกแฝดนะเนี่ยนอนนอนลูกแฝดนะเนี่ย
ครับออกสี่ตัวก็มีแต่มันถึงสิบ่รอดดอกมันสิรอดทีละสองตัว
บ่ เพราะว่าเราต้องป้อนนมมันทีพี่อืมถ้าออกหลายก็ต้องป้อนนมเนาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ
ก็แฝดหลาย
ใช่ครับตัวที่ออกมาหาผมนั้นคือต้องป้อนนม
อืมอืม ต้องป้อนนมมันเนาะถ้าบ่ป้อนนมมันก็มันก็บ่รอดเนาะเพราะว่า
ครับอันพวกนี้บ่ได้ป้อนเลยครับ
นมมันแม่มันก็บ่ บ่
แม่มันบ่พอมัน
นมแม่อ้าว
นมแม่นบ่พอมันออกมาหลายตัวแล้วนมแม่บ่พอ
เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งฟังพี่พี่น้องมีแต่ตัวง่ายๆอ้วนๆพี่น้องงามๆเลยพี่ไปพี่น้องพู้นน่ะเบิ่งดูพุ่นโอ้ยพี่น้องสะออนครับผมนี่สะออนสะออนสะออนป๊าดติดฝูงเลยพี่น้องเอ้ยตายตายตายถ้าขายที่หนึ่งบ่ได้เป็นล้านเลยพี่ <laughs> นั่นพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะมีแต่ตัวงามๆงามๆสะอาดใหญ่ๆอ้วนๆครับผม
อยู่พุ่นก็มีในดงพุ่นก็มีตั้งเยอะแยะเลยผมไปสัมปนาครับไปสัมปนามีมีเจ้าหน้าที่เพิ่นไปตั้งผู้จัดการนี่อย่าง
บ่ อืม นี่ครับพี่น้องมันก็เฮ็ดคอกธรรมดาแหละพี่น้องบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายครับผมก็เฮ็ดธรรมดาก็นี่แหละครับผมก็เฮ็ดธรรมดาเนาะแต่ว่ามันก็อยู่ของมันได้เนาะอืมครับผมอันพวกกันยุงกันหยังก็มันก็บ่ก็ก็บ่มีครับผมพี่น้องก็ธรรมดาเนี่ยครับผมแต่ว่าแพะเพิ่นก็สมบูรณ์เดะพี่น้องพู้นน่ะแพะสมบูรณ์มีแต่ตัวใหญ่เลยแม่แม่ท้องก็มีพี่น้องพู้น
ครับครับ มีพ่อพันธุ์อยู่ครับเนี่ยพ่อพันธุ์คือเขามีไงแน่
อืม โอ้พ่อพันธุ์บ่ครับผมอืม
กับมันจะมีพ่อพันธุ์อยู่
อืม
อยู่แต่พวกมันคอกนอก
คอกนอกพู้นเนาะ
ครับมันมีสองสามตัวอยู่พ่อพันธุ์มัน
พี่น้อง ครับผมคอกนี้มีประมาณหกร้อยหกสิบตัวพี่น้องอย่างหลายเลยครับผมถ้าพี่น้องเข้ามาทางนี้นะครับพี่น้องว่าอ่าที่สวนสวนป่าเนาะครับเนาะตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นเนาะพี่น้องทุกท่านนี่เลี้ยงแพะหลายพี่น้องอ่าพี่น้องก็เบิ่งทางช่องแล้วก็เข้ามาเบิ่งทางนี้ก็ได้ครับผมพี่น้องอยากได้แพะอยากได้อยากศึกษาเนาะการเลี้ยงแพะว่าเป็นจั่งใดครับผมเข้ามาเบิ่งทางนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่หลายนี่ครับผม ขอบคุณหลายที่ได้อ่าผู้ที่เพิ่นให้ความแนะนำก็อาจารย์เจ้าของแพะเพิ่นก็ ไปตัดกฐินอยู่ครับผมบ่ทันมาเนาะเพิ่นก็บ่ทันมาครับผม
ผมแค่มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาซอยเล็กๆน้อยๆซื่อ
เออ ครับผมแต่ว่าพี่อั่นพี่สมพงษ์เพิ่นก็แค่มาดูแลเป็นบางครั้งเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่ได้มีความรู้พอปานใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ความรู้บ่ได้พอพอปานใดเพราะว่าการดูแลการรักษาเพิ่นก็บ่ทันได้
กินเบิด เกี่ยงน้ำมักเลย
เบิ่งครับนั่นน่ะ
บอกนะครับผม อืม เราก็เบิ่งแพะไปก่อนพี่น้องนี่ครับผม
แม่นเบิดเลย
เงียนกินจนเบิดอีหลีเท่านี้
ครับ รอเขาจนเบิดเลยโอ้ยเหลือเลย
ไหนเงียนกินเรื่อยๆจนเบิดอีหลี
ครับ
นี่ครับพี่น้อง แสดงว่าตัวออกใหม่ก็มีเนาะพี่เนาะ ตัวออกใหม่มีมีเนาะนี่เนาะ
เนี่ยตัวนึงเนี่ยแม่มันอยู่น้ำแม่
นี่นี่
เอ
มันอยู่
อืม่อืม
อออกไหมยังมันคอกนึงแล้วครับนี่รุ่นนี่เดี๋ยวจะมีคอกนึงออกมากำลังท้องกำลังใส่อยู่หลายโตครับ
อ๋อรุ่นไหนคอกหนึ่งเนาะ อ๋อ
กำลังท้องอยู่เยอะแยะเลย
อืมแต่ว่าแม่นี่มันโตใหญ่ดีเดะอ้วนดีเดะนะ อืม ส่วนมากเพิ่นสิขายเป็นกิโลหรือเป็นอันนี้พี่เป็นกิโลเนาะหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ก็ผมบ่เคยอันนี้ผมสิตอบบ่ได้ครับ
อืม แม่นก็สิขายเป็นเป็นพันล่ะพี่น้องกิโลแหน่พันแหน่เนาะครับผมเพราะว่าผมเบิ่งเบิ่งทรงแล้วก็ประมาณนี้ล่ะที่หลายๆฟาร์มเนาะเขาก็
ครับ นี่ก็แม่หนึ่งแล้วนี่ครับนี่
นี่โอ้นี่นี่คู่แม่หนึ่งเนาะนี่ครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่อันนี้ลูกมันบ่แฝดที่นั่นครับผมแฝดเนาะ
ครับนี่ ครับแฝด
อ๋อ
กำลังท้องก็เยอะแยะเลยครับ
อ๋อพุ่นพ่อพ่อพันธุ์มันพุ่นพ่อพันธุ์มันเห็นอยู่
นั่นตัวหนึ่งอีกครับ
โอ้พุ่นตัวนึงพ่อพันธุ์มันพี่น้อง
นั่น
พ่อพันธุ์มันครับผม
ครับ <laughs> ผมก็แนะนำให้หลายบ่ได้เพราะว่าผม
อืม เออไหนๆบ่ได้เราก็บ่ใครรู้เนาะเออ
บ่ได้ผมบ่เคยได้อยู่
บ่ได้มาคุกกี้ปานใดว่าติ
อ่าบ่ค่อยได้อยู่ เออเราก็เอาที่เรารู้เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แค่มาเฮ็ดแล้วก็ไปเฮ็ดแล้วก็ไปเขากรุงเทพ
เอา เอาแค่ที่เรารู้ ว่าเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็
เลยบ่รู้เรื่องปานใด
บ่ได้อยู่อาจารย์มันก็บ่ได้อยู่ครับผมเราก็ผ่านมาพอดีครับผมก็เลยมา
ครับ อยู่โดยตรง
มาเบิ่งให้พี่น้องครับผมแต่ว่าแล้วก็เพิ่นเลี้ยงแพะสมบูรณ์ครับพี่น้องเนี่ย แพะสมบูรณ์แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ครับผมนี่ก็ น่ามาศึกษาเบิ่งครับพี่น้อง
ตัวใดทรงสิบ่สบายเนี่ยก็
อืม
ฉีดยาไว้
ครับก็ฉีดยาก็ตามพวกกรมปศุสัตว์นี่เนาะกรมปศุสัตว์เขาก็มานี่ครับผมก็เอายากับกรมปศุสัตว์มาฉีดก็คล้ายๆกันล่ะครับผมหลายๆฟาร์มเนาะครับเนาะนี่พี่น้อง
ครับ
แต่ว่ารู้รู้สึกว่าแพะเพิ่นนี่จะมีตัวอ้วนๆอันนี้เพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้ไล่ทุ่งเด้พี่น้องเพิ่นตัดแต่กฐินให้กินครับผม
บ่ปล่อย
อืม บ่ได้ปล่อยครับผม อยู่แต่ในคอกครับผมนี่ อยู่แต่ในคอกบ่ได้ตัดกฐินให้กินครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่พี่น้องทางพี่อีกมีอีกคอกหนึ่งเด้พี่น้องนี่นี่คอกหนึ่งนี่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 
เอออันนี้คอกน้อยครับ
คอก คอกน้อยวะนี่
ครับผมหนึ่งคอกน้อยครับ
อันนี้บ่ได้ปล่อยมาหากันบ่นี่ครับนี่
บ่ครับ
อ๋อนี่พี่น้องคอกน้อย
อันนี้คอกน้อยอันนี้ก็คอกน้อยอันนั้นซื้อมาใหม่เจ็ด
อืม อืมอันนี้ก็คอกน้อยพี่น้อง
โต หลายหมื่น
นี่ครับอันนี้ก็คอกน้อยอีกคอกหนึ่ง
ออกไปหรือจังไดบ่ค่อยเป็นเลย
บ่ครับมันบางครั้งเขาซื้อมาเกิดเขาเลี้ยงบ่ดี
อ๋อเอาถุงก่อนมัน
นี่พี่น้องคอกนี่ก็หลายพี่น้องนี่
ครับเอามาขุนก่อนป้องกันไว้ก่อน
แต่ว่าไอ้ตัวนี้จะเป็นน้อยๆพี่น้องจากจากบ่ใหญ่พอปานใดเนาะอาจจะเป็นลูกมันพี่น้องนี่อาจจะเป็นลูกมันครับผมนี่
เขา ซื้อมาแล้วมันสิเขา
เออลองไหมนี่อาจจะเป็นลูกมันครับพี่น้อง
เขาเจ้าอาจสิรักษาบ่ดีจังซั่นนะตรงนี้มัน เออ
นี่ครับผม
อยู่อยู่โตแล้วเลย
ครับ
อืม
บ่ให้มาผสม
นี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะนี่ พอคร่าวๆแต่ว่าสะออนอีหลีวะหลายโพด <laughs> หลายโพดสะออนอีหลีครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นอีกเนาะพี่เนาะไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งทางพุ่นอีกก่อนไปพี่น้องย่างไปเบิ่งอีกคอกหนึงครับผมอยู่ติดๆกันแหละพี่
ขี่ไก่ขี่กาขี่รถเสีย
แดดมันส่องเนาะพี่น้องเนาะแดดมันส่องนี่บรรยากาศคอกเพิ่นพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศคอกเพิ่นกว้างอยู่ครับพี่น้อง
แต่ว่าเขาอ้วนขึ้นมาแล้วฉีดยา
อืม รางอาหารมันก็นี่แหละครับผม
พอพันธุ์ครับ
ตัดพวกถังพลาสติกมาใส่เนาะ ตัดพวกถังพลาสติกมาใส่ก็ ให้มันกินเนาะครับเนาะมันก็
โอ้เยอะครับผมเขาไปสัมมนาครับผมไปเบิ่งทุกหลังคาเฮือนเลย
สิให้อาหารเสริมคือข้าวโพดพี่น้อง อืมมันจะให้อาหารเสริมก็คือข้าวโพดเนาะพี่น้องเนาะ
เขามีงบประมาณอยู่แล้ว
นี่ครับผม อืมเพิ่นจะเอา
ซอยตั้งว่า
ถังพลาสติกใส่ครับผม
กินนมเราบ่นะ ตุกกันใหญ่ได้พุ่นน่ะ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศคอกๆของเพิ่นพี่น้องนี่เห็นบ่ กว้างอยู่ดิพี่น้อง ประมาณงานหนึ่งพุ่นละมั้งนี่
นี่ซื้อไม้มาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นนี่
นี่ครับผม
อาจารย์เราสิ ขยายออกมานี่
เฮ็ดคอกขยายอีกว่าเด้
นี่อีกคอกนึงแม่นบ่พี่นี่
อันนี้คอกซื้อไหม
ครับผมอันนี้
นี่อีกคอกนึงพี่น้อง
คอกซื้อมาใหม่อันนั้นพอพันธุ์มันเองครับมันเกิดมาได้ยังไงพวกนี้ผมจิตอบ
อ๋อ พอพันธุ์มันอีกเนาะ มันมันบ่แม่นบักบ่อคอแดงบ่นี่คือจั่งคอแดง
ครับนี่แหละพอพันธุ์
น่าจะแม่นล่ะขาบักอย่างใหญ่เลยนั่น
แต่แม่นบ่แล้วพันธุ์
บ่อคอแดงล่ะพี่น้องพุ่นน่ะขาบักอย่างใหญ่เลยคอแดงพร้อมนี่ เห็นบ่
อันนี้ซื้อมาใหม่ครับชุดนี้
พอพันธุ์มัน ไปซื้อมาใหม่เนาะนี่พี่น้อง
ครับ
ครับผม
อันนี้ ขยายออกมาซื่อๆครับ
แสดงว่าเพิ่นซื้อเข้ามาเรื่อยนี่พี่เนาะ
ซื้อมาอยู่คือกัน
ซื้อมาขายออกแม่นบ่นี่เนาะ
ครับ
อ่าแสดงว่าเพิ่นเป็นซื้อมาขายออกพี่น้องครับผม ซุมซื้อมาใหม่ก็มีนะครับผม อ้าวมันมันไข่อยู่พุ่นโอ้โอ้ไก่ไข่บ่นี่
อันนั้นไก่ครับ
<laughs> นึกว่าแต่แพะไข่ <laughs> ไก่ไข่ไปดิ
<laughs> เลี้ยง เลี้ยงลูกยาง
บ่นึกว่าแต่แพะไข่ <laughs>
แกะเข้าไปอยู่ในห้าง
เออแพะไปไข่อยู่นี่บ่บัดนี้ <laughs> พี่น้อง <laughs> อันนี้คอกหนึ่งเนาะ
ครับผมอันนี้คอกหนึ่ง
โอ้นี่พี่น้องอีกคอกหนึ่งครับผมนี่ คอกเพิ่นมีฮอดไก่พุ่นตั่ว
เลี้ยงปนกันหมด
มีเบิดครับผสมผสานกันไปเบิดครับ
โอ้ไก่เข้าไปอยู่ผสมผสานเนาะ
เอาไว้ถ้าเคลียร์
อืมมันจะเคลียร์พวกขี้ขี้แม่นเนาะ พี่น้อง
ผมบ่ต้องไปเคลียร์ให้มันให้
มูลมันก็ขายได้คือกันครับ
บ่ มูลมันอยู่นี่ขายเจ้าสักบาทละพี่ที่นี่
สามสิบบาท
ยี่สิบห้าถึงสามสิบครับเนี่ย
โอ้ยี่สิบห้าสามสิบเนาะ
ครับ
แต่ว่าอันใส่พวกปุ๋ยพวกหยังดีมากเลยพวกนี้ครับผม
เยี่ยมเลยครับเนี่ยตัวนี้
เป็นปุ๋ยดีที่มากเยี่ยมที่สุดเลย
แต่ว่าจะใส่หลาย
ครับที่ใส่หลายพวกนี้ครับผม
มันพวกนี้มันสิเป็น
อืม
ไอ้
กดบ่ผม
มันเป็นกรดมันสิเค็มเกินประมาณนะครับ
อืมมันสิเข้มเข้มเกินประมาณเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่พี่น้องนี่มาเบิ่งทางพี่ครับผม นี่พี่น้องท่านนี้ก็หลายครับผมนี่ ท่านนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่คือกันพี่น้องนี่ ครับผมนี่ อันนี้น่าจะเป็นแพะรุ่นๆครับผมนี่ อาจจะเป็นแพะแม่สาวครับพี่น้องนี่นี่น่าจะเป็นแพะแม่สาว เบิ่งท่าทางแล้วน่าจะเป็นแพะแม่สาวครับผม
คอกนี่ตั้งท้องบ่หลายตัว
นี่ครับผม
คอกมันตั้งท้องหลาย
ส่วนมากนะเพิ่นจะให้พวกกฐินเนาะ ให้กฐินกับข้าวโพดเนาะพี่
อันไหนครับ
ให้กฐินกับข้าวโพดนั่นบ่
ให้กระถินแล้วก็กากข้าวโพด
อ๋อกากข้าวโพดเนาะเป็นอาหารเสริมมันเนาะ
ครับเป็นนั่นไอ้ที่อย่างเขาเอิ้น
อืม
เขาเอิ้นที่อย่างไอ้พวกข้าวโพด
ข้าว
ป่นนะ
ข้าวโพดบดข้าวโพดป่นเนาะ
ครับ
เออข้าวโพดป่นกับพวกอ่าอันนี้เนาะ
ครับ
เป็นอาหารเสริมกับกากมันเนาะ กากมันคงบ่ได้ให้มันเนาะ
ครับ แบบนั้นล่ะเขากินแบบนั้น
เออให้กินแบบนั้นแล้วก็ให้พวกกฐินพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไล่ทุ่งพี่น้องบ่ได้ไล่ออกเพิ่นก็แบบ ขังไว้เลยครับผมแต่เพิ่นก็ตัดกฐินแล้วก็อาหารเสริมคือพวกข้าวโพดครับผม แต่ว่าเบิ่งแพะเพิ่นแล้วก็สมบูรณ์ครับพี่น้อง
ไอ้
อืม
จุ่มน้ำ
อยากจุ่มน้ำ
อืม สมบูรณ์ก็มีแต่ตัวใหญ่นี่มึง
กินน้ำอยากจุ่มน้ำ
นี่ครับผม
น้ำเขาดังไง
ถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งแพทางนี้ก็เข้ามาเลยครับเด้ออ่าบ้านป่าเนาะครับเนาะ
อาบน้ำเขาดัง
บ้านป่าตำบล
ป่าสวนป่าบนบาดป่า
ฮะ
ป่าสวนป่าบนมันบาดป่า
บ้านสวนป่าเนาะพี่น้องเนาะบ้านสวนป่าตำบลวังน้ำเย็นอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องอยากเข้ามาเบิ่งแพอยู่คอกนี่ก็มาเข้ามาเบิ่งได้ครับผมมีประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตัวพี่น้อง คล้ายๆเพิ่นว่าว่าคล้ายๆว่าซื้อมาขายไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าพี่น้องอยากได้ก็มาเลือกเอาที่นี่เลยครับผมมาฟาร์มใหญ่เลยครับ ดีกว่าเราไปหาอยู่ฟาร์มน้อยเล็กๆน้อยๆเนาะมันก็สิมีเลือกหน่อยพี่น้อง แต่เรามาฟาร์มใหญ่นี่อาจจะเราก็จะได้เลือกหลายครับผมเราต้องการตัวใดเราถูกใจเราก็เลือกเอาได้เลยครับผม นี่ครับผมมีหลายครับหนึ่งร้อยหกสิบกว่าตัวพี่น้องครับผม อืม ยังหลายครับพี่น้อง
บ่แม่นมีแค่นี้ในสวน
บ่
ดงพ้นก็อีกมีหม่องหม่องเขาเลี้ยงสร้างป่าอยู่นี่
อ๋อ
เพียบเลยไป
แสดงว่าทางนี้ก็อ่าที่เลี้ยงแพะเป็นหลักนี่เนาะเบิ่งทางเนาะ เลี้ยงพวกสัตว์เป็นหลักเนาะพี่น้อง อืม
ครับอยู่พุ่นเพียบ ในคอกนึงอีกนะครับนั่น
น้ำบ่อคอกนึง เดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายคอกนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวให้ผม คอกนี้บ่มีพอพันธุ์บ่ครับนี่
คอกนี่
น่าจะบ่มีอะเนาะ
มีอยู่ครับตัวนั้นมันออกเอง
ใส่แต่ผู้ใหญ่เนาะ
ครับตัวใหญ่น่ะ
ใส่แต่ผู้ใหญ่ครับพี่น้องนี่ให้แต่ผู้ใหญ่มานี่เนาะครับเนาะ พี่มีเบอร์โทรบ่ มีเบอร์โทรบ่
อันไหนครับ ฮะ
มีเบอร์โทรบ่
โอ้เบอร์โทรผมบ่มีแล้วครับ เบอร์โทรอาจารย์ผมก็บ่ได้เคยพกจักเที่ย
อ๋อครับ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องอ่าเพื่อเบอร์โทรเพิ่นก็บ่มีเนาะ
ทางเขามาใกล้ๆกับเขาต้อยตรงขามวัดสวนป่า
เออ เขาซอยวัดสวนป่า
เขามาประมาณจักกิโลหนึ่งนี่แหละ
ครับจักกิโลหนึ่งเนาะ
เขามาเจอสี่แยกกุดโดนนี่แหละเลี้ยวก็เลี้ยวซ้ายเขามา
ครับผม ครับผมเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนาะมันก็อยู่ทางซ้ายมือเนาะ
อันนี้เนี่ยครับเพิ่นเขียนไว้ให้ผมอยู่ นี่เบอร์โทรผม เดี๋ยวผมสิให้โทรเข้าหาอาจารย์ดีกว่า
บ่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 ต้องก็ได้ดอกพี่เพราะว่าอั่นอืมเดี๋ยวให้พี่น้องเขามาหาเบิ่งอยู่อยู่นี่ก็ดี
จั่ง ครับ
ผู้ใดสิมากอะ
ดีกว่าอืมผู้ใดจะเข้ามาก็มาเบิ่งเอาครับผมนะครับผม
เอาตรงข้ามซอยวัดสวนป่านั่นล่ะเข้ามาประมาณกิโลหนึ่ง
อืม อืม ครับผมก็อั่นเอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะเพราะถ้าคร่าวๆเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เพิ่นก็บ่อยู่เราก็ความรู้เราก็สิบ่ได้เต็มพอปานใดเนาะพี่น้องก็ขอโทษขอเออขอโทษขออภัย
ความรู้ก็บ่ได้ดอก
<laughs> ใช่เบิ่งบรรยากาศได้ซื่อ
พี่น้องด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ครับผมก็ก็คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลก์กดแชร์เนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ